สารเสพติดนะครับหรือเรารู้จักกันว่ายาเสพติดนะครับยาเสพติดเนี่ยเราต้องทำความรู้จักก่อนว่ามันคือวัตถุหรือ นะครับหรือสารหรือยานะครับที่อาจเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับจากธรรมชาตินะฮะกูขออนุญาตนี้ก่อนโอเค นะครับ จากธรรมชาติหรือจากการสังเคราะห์นะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับซ้ำๆเนี่ยก็จะตกอยู่ใต้อิทธิพลของสารชนิดนั้นๆนะครับและต้องเพิ่มปริมาณการเสพขึ้นเรื่อยๆ นะครับจนทำให้สุขภาพของผู้เสพเนี่ยเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆมันจะแบ่งนะครับตามลักษณะ ต่างๆได้ดังนี้อย่างแรกที่ครูจะแบ่งให้พวกเราฟังก็คือแบ่งตามการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือแบ่งตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนั่นเอง นะครับการแบ่งใน การออกฤทธิ์แบบจิตประสาทหรือต่อระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยจะแบ่งได้สี่ประเภท นะครับก็คือประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดประเภทกดประสาท กดประสาทก็อย่างเช่นฟินมอร์ฟีนเฮโรอีนยากล่อมประสาทหรือสารระเหย นะครับอย่างที่สองประเภทที่สองตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางก็คือ กระตุ้นประสาทก็อย่างเช่นแอมเฟตามีนกระท่อมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างที่สามประเภทหลอนประสาทเช่น แอล เอส ดี ดี เอ็ม ที นะครับเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับอย่างที่สี่ออกฤทธิ์ผสมผสานออกฤทธิ์ผสมผสานหมายความว่าออกทั้งหมดเลยครับทั้งกด กดประสาทและกระตุ้นด้วยหรือกระตุ้นและหลอนด้วยหรือกดและหลอนด้วยทำงานร่วมกันของทั้งสามประเภทที่กล่าวไปข้างต้นก็คือกัญชา อย่างเช่นกัญชานะครับ ยาเสพติดนะครับออนอกจากแบ่งได้ตามฤทธิ์ของมันแล้วที่มีระบบต่อ ระบบประสาทส่วนกลางมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางยังจะแบ่งได้ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับการแบ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษเนี่ยจะแบ่งได้ออกเป็นห้าประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งนะครับยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง นะครับก็อย่างเช่นเฮโรอีนแอมเฟตามีนแอมเมทเฟตามีนนะครับ แอมตาซีเอ็กตาซี แอล เอส ดี อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแอมเฟตามีนแอมเมทเฟตามีนเมทแอมเฟตามีนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยาบ้านะครับนี่คือประเภทที่หนึ่งของยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง ประเภทที่สองก็คือครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวเช็คตอนท้ายชั่วโมงอย่าเพิ่งออกแล้วกัน นะครับประเภทที่สองก็คือยาเสพติดให้โทษทั่วไปอย่างที่หนึ่งจำให้ได้นะอย่างที่หนึ่งชนิดร้ายแรงเปิดหนังสือตามไปด้วยนะครับอย่างที่สองชนิดให้โทษทั่วไป นะครับก็อย่างเช่น โคคาอีนโคคาอีนยาสกัดเข้มข้น ของต้นฝิ่นแห้งมอร์ฟีนฝิ่นยาฝิ่นที่ผ่านกรรมวิธีปรุงแต่งเพื่อใช้ทางยาฝิ่นฝิ่นดิบฝิ่นสุกมูลฝิ่นอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับคือจัดอยู่ในประเภทที่สองก็คือยาเสพติดให้โทษทั่วไป นะประเภทที่สาม คือยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นต้นตำรับยาและมียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองผสมอยู่ ก็คือยารักษาโรคที่มียาเสพติด ประเภทที่สองเป็นส่วนประกอบอยู่ในสูตรเช่น ยาแก้ไอ ยาแก้ท้องเสีย สิ่งเหล่านี้ถ้านำมาใช้ผิดวิธีหรือส่วนผสมมันเยอะเกินไปก็ จัดอยู่ใน สารเสพติดเช่นเดียวกันนะครับประเภทที่สี่ สารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือสอง ทั้งหนึ่งหรือสองรวมกันเช่น ติกแอนไฮไดรต์นะครับ คลอไรด์ประเภทพวกนี้นะครับจะอยู่จัดอยู่ในประเภทที่สี่ ส่วนประเภทสุดท้ายประเภทที่ห้ายาเสพติดให้โทษที่ไม่เข้าอยู่ในประเภทหนึ่ง และสี่ที่กล่าวมาข้างต้นก็ยังเหลือประเภทเช่น พืชพืชสมุนไพรใช่ไหมกัญชาพืชกระท่อมพืชฝิ่นทุกส่วนของพืชกัญชาทุกส่วนของกระท่อมหรือแม้กระทั่งพืชที่เราเรียกว่าเห็ดขี้ควาย นะครับเห็ดขี้ควายก็จัดอยู่ในประเภทที่ห้าเช่นเดียวกันออกฤทธิ์ผสมผสานเช่นเดียวกันนะครับ ยาเสพติดที่เป็นปัญหาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนักศึกษาจะ รู้อยู่บ้างแล้วว่าที่เป็นปัญหาเยอะอันดับต้นๆของประเทศเลยก็คือ ยาบ้า นะครับยาบ้าประเภทเฮโรอีนนะฮะแต่ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีประเภทพวกฝิ่นเข้ามาด้วย เคยได้ยินคำว่ายาเลิฟไหมพวกโคบาลสารระเหยพวกนี้เคยได้ยินไหม นะครับในสมัยก่อนจะแพร่หลายมากนะครับยาเลิฟยาเคอะไรต่างๆนี่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันแพร่ระบาดนะที่เป็น อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็คือยาบ้านะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าพืชแต่ละชนิดต่างๆหรือสารเสพติดแต่ละชนิดต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรครูจะเริ่มต้นที่ฝิ่น นะครับฝิ่นเนี่ยมันเป็นพืชล้มลุกนะขึ้นในที่สูงนะครับส่วนใหญ่จะปลูกตามภาคเหนือนะครับสูงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน ฟุตขึ้นไปนะครับเป็นยาเสพติดที่เป็นต้นตอของยาเสพติดชนิดร้ายแรง นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเป็นส่วนผสมของมอร์ฟีนเป็นส่วนผสมของ เฮโรอีน เป็นสารตั้งต้นหรือสารต้นตอของ โคเคอีนนะครับมีการลักลอบปลูกปลูกฝิ่นกันมากในทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับบริเวณแนวพรมแดนหรือที่เราเรียกกันว่าสามเหลี่ยมทองคำนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเนื้อฝิ่นเนี่ยมันได้มาจากยาง นะครับยางของผลฝิ่นที่จะถูกกรีดนะจะมีสีขาวนะครับเมื่อ ถูกอากาศจะมีสีค้ำลงอพอมันโดนลมโดนอะไรก็จะมีสีค้ำลงกลายเป็นยางเหนียวเหนียวหรือ สีน้ำตาลไหมหรือสีดำไปเลยนะครับจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับและมีรสชาติขมเราเรียกกันว่าฝิ่นดิบ ส่วนฝิ่นที่มีการนำมาใช้เสพมากๆหรือแพร่หลายก็คือฝิ่นสุกนะครับฝิ่นสุก นะฝิ่นสุกเนี่ยได้มาจากการนำฝิ่นดิบเนี่ยไปต้มหรือไปเคี่ยวนะจนมันสุกนะครับเราจึงเรียกว่าฝิ่นสุกฝิ่นเนี่ยมันแบ่งมันแบ่งได้เป็นสองประเภทอีกเช่นเดียวกันนะประเภทที่หนึ่งนะครับมันจะออกฤทธิ์ทำให้เกิด อาการมึนเมา นะครับเป็นยาเสพติดให้โทษโดยตรงนะครับ เป็นสารเสพติดออกฤทธิ์นะครับที่ ตัวสำคัญที่สุดนะครับก็คือมอร์ฟีน นะมันที่สุดในฝิ่นเลยนะครับมันเป็นสารตั้งต้นนะครับมันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นต้นตอของยาเสพติด เหมือนเป็นต้นกำเนิดของยาเสพติด ก็คือมอร์ฟีนนะครับส่วนประเภทที่ประเภทที่สองนะครับออกฤทธิ์ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว นะครับซึ่งทางเภสัชเนี่ยหรือทางการแพทย์เนี่ยหรือเภสัชวิทยาต่างๆเนี่ยเขาถือว่า แอลคาลอยด์เนี่ยในฝิ่นเนี่ยประเภทนี้เนี่ยไม่เป็นสารเสพติดแต่ถ้ามันออกฤทธิ์อาการมึนเมานะครับเรานำไปใช้ผิดวิธีแอลคาลอยด์ที่อยู่ในสารเสพติดเนี่ย มันจะให้โทษกับร่างกายของเราโดยตรง นะครับ ฤทธิ์ในทางการเสพถ้าเราติด ฝิ่นแล้วเนี่ยมันจะมีฤทธิ์กดประสาทนะครับมีอาการเสพติดทางร่างกายและจิตใจมีอาการขาดยาทางร่างกายจะเห็นได้ชัดนะครับอาการก็อย่างเช่นจิตใจเลื่อนลอยง่วงซึม แก้วตาหลีพูดจาวกวน นะครับคิดความคิดเชื่องช้าอาจจะไม่รู้สึกหิวและชีพจรเต้นช้า นะครับโทษทางกฎหมายของฝิ่นเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นนะฝิ่นจัดอยู่ในยาเสพติดให้โทษประเภทที่ สองนะครับประเภทที่สองถ้าแบ่งตามห้าประเภทนะอยู่ตัดอยู่ในประเภทที่สองตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะครับ ศัพท์ที่ใช้ในวงการยาเสพติดนะที่จะเรียกฝิ่นเนี่ยบางคนอาจจะเรียกเขาว่าหมู หมูเนี่ยหมายถึงฝิ่นที่คลุกยาฉุน ยาเส้นใบพลูใบจากหรือกัญชาเนี่ยใช้มวนและสูบด้วยกล้องด้วยอุปกรณ์ของเขานั่นเองนะครับหรือเรียกกันอย่างว่าจอยเคยได้ยินไหมจอยนะครับหมายถึงหน่วยนับที่ใช้กับฝิ่นอย่างเช่นฝิ่นหนึ่งจอยน้ำหนักประมาณกิโลครึ่ง นะกิโลครึ่งเราเรียกฝิ่นหนึ่งจอย เรามาดูสารเสพติดประเภทที่สอง นะครับสารเสพติดประเภทที่สองก็คือมอร์ฟีน นะครับ มอร์ฟีนเนี่ยนะครับ มีชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับเขาเป็นผู้สกัดสารตัวนี้ออกมาจากฝิ่นเมื่อประมาณโอ้โหนานแล้วนะครับประมาณปี สองพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับเขาสกัดสารตัวนี้นะครับสารมอร์ฟีนเนี่ยออกมาจากฝิ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับเป็นแอลคาลอยด์ที่บอกไปแล้วสารของฝิ่นที่สำคัญที่สุดนะเป็นตัวที่ทำให้ฝิ่นเนี่ยมีฤทธิ์มึนเมา นะมอร์ฟีนเนี่ยเมื่อสกัดออกมามันก็จะเป็นผงสีขาวๆนะครับหรือสีขาวเกือบเทานะจะไม่มีกลิ่นแต่จะมีรสชาติขมมีฤทธิ์สูงกว่าฝิ่นนะสกัดออกมาก็จะเริ่มมีฤทธิ์สูงกว่าฝิ่นนะครับเสพติดได้ง่ายมีลักษณะ เป็นผงหรือเป็นก้อนนะครับหรือละลาย บรรจุหลอดสำหรับฉีดเข้าสู่ร่างกายได้ นะครับมอร์ฟีนเนี่ยจะใช้เป็นยาหลักนะครับหรือมาตรฐานของยาแก้ปวด จะเห็นในหนังบางเรื่องเนี่ยบางคนโดนยิงมาหนังสงครามเราจะใช้ การทานมอร์ฟีนเข้าไปเพื่อระงับการปวดนั่นเอง นะครับยาพวกนี้เนี่ยกดระบบประสาทส่วนกลางนะครับลดความรู้สึกเจ็บปวดทำให้รู้สึกง่วงและหลับไปนะครับและลดการทำงานของร่างกายอีกด้วยนะครับฤทธิ์ของมอร์ฟีนเนี่ยมันจะออกฤทธิ์กดระบบประสาทอย่างที่บอกไปแล้วจะมีอาการเสพติดทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จะมีถ้า ไม่ได้เสพจะมีอาการขาดยาเช่นเดียวกัน นะครับจะมีอาการอย่างไรคลื่นไส้อาเจียนท้องผูก ตาแดงซึมง่วงนอนไม่สนใจสิ่งแวดล้อม มอร์ฟีนก็จัดอยู่ในยาเสพติดให้โทษประเภทที่สองตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษสองห้าสองสองเช่นเดียวกัน นะครับ ยาเสพติดประเภทต่อไปก็คือเฮโรอีน เคยได้ยินอยู่มั้งเฮโรอีนนะครับนักวิจัยชาวอังกฤษเนี่ยได้ค้นพบวิธีการสังเคราะห์เฮโรอีนจากมอร์ฟีนอ่า ทำกันเป็นทอดๆใช่ไหมเมื่อ ได้ฝิ่นเป็นต้นตอแล้วเนี่ยเขาก็มาสกัดเอามอร์ฟีน พอได้มอร์ฟีนออกมาแล้วยังไม่ดีก็เอามอร์ฟีนมาสกัดเป็นเฮโรอีน นะครับโดยนะครับสกัดใช้น้ำยานะครับ น้ำยาหลายๆชนิดนะครับของบริษัทผลิตยานะครับได้ผลิตออกมาสู่ตลาดโลกนะครับ ใช้น้ำยาทำปฏิกิริยากับ มอร์ฟีนนะฮะแล้วก็ออกมาสู่ตลาดโลกใช้ชื่อทางการค้าว่าเฮโรอีนนั่นเอง นะครับ ปีสองห้าไอ้สองสี่หกเจ็ดนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกกฎหมายระบุว่าให้เฮโรอีนเป็นยาเสพติดให้โทษ ห้ามมีไว้ในครอบครองนั่นเอง นะครับการมีเฮโรอีนในวงการแพทย์นะครับ อ่าไม่ใช่การมีมีการใช้นะครับต้องบอกว่ามีการใช้เฮโรอีนในวงการแพทย์เนี่ยนานถึงสิบแปดปี นะนานถึงสิบแปดปีเลยนะครับจึงจะทราบว่ามันอันตราย นะครับ ต่อมาอีกสามสิบห้าปีเนี่ยจึงได้เริ่มแพร่ระบาดสู่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่ สองห้าศูนย์สี่ นั่นเองประเทศไทยเนี่ยจึงได้ออกกฎหมายระบุให้เฮโรอีนและมอร์ฟีนเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษ นะเฮโรอีนออกฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีน สี่ถึงแปด เท่าเมื่อกี้ฟังไปมอร์ฟีนว่าออกฤทธิ์แรงแล้ว ครับ อ่าเมาครับมันออกฤทธิ์แรงฝ่าก็คือเมาฝ่าไงแต่ที่บอกไปว่าเฮ้ยไอ้มอร์ฟีนเนี่ยมันมันมันออกอาการเมาเลยใช่ไหมมึน แล้วก็ช่วยระงับการปวดนะครับแต่ไอเฮโรอีนเนี่ยมันออกฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีนอ่า สี่ถึงแปด เท่าและออกฤทธิ์แรงกว่าฝิ่น ซึ่งเป็นต้นตอของไอยาเสพติดเนี่ย สามสิบถึงเก้าสิบ เท่า โอ้เยอะนะนะครับเยอะนะพอสกัดไปเรื่อยๆสกัดไปเรื่อยๆเฮโรอีนมันจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวหรือสีนวลๆหรือสีครีมๆนะก็เช่นเดียวกันมีรสขมแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เฮโรอีนที่มันระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองชนิด นะครับเฮโรอีนผสมเราเรียกว่าเฮโรอีนเบอร์สามหรือไอระเหยนะครับเป็นเฮโรอีนที่มีความบริสุทธิ์ต่ำ นะครับเนื่องจากมีการผสมสารอื่นเข้าไปด้วยอย่างเช่นผสมสารหนูยานอนหลับนะผสมคาเฟอีนคาเฟอีนที่เรา กินส่วนใหญ่ก็จะพบอยู่ในกาแฟอยู่ในโค้กอยู่ในน้ำอัดลมอะไรต่างๆนะครับแป้งน้ำตาลนะหรืออาจจะผสมสีลงไปด้วยเช่นสีม่วงอ่อนสีชมพูอ่อนนะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เฮโรอีนที่พบไอเบอร์สามเนี่ยจะพบในลักษณะที่เป็นผงที่ในประเทศไทยนะครับ หรืออัดกันเป็นก้อนเล็กๆนะครับมีวิธีการเสพโดย สูบเอาไอสารเข้าสู่ร่างกายเรียกว่าไอระเหย นะครับไอระเหยนั่นเองนะครับ ส่วนประเภทที่สองที่พบมากในใน ประเทศไทยก็คือเฮโรอีนเบอร์สี่ นะครับจะมีความบริสุทธิ์สูงและมีลักษณะเป็นผงละเอียดเลย นะครับ หรือบางคนอาจจะเจอลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นเม็ดคล้ายๆกับไข่ปลานะครับหรือพบในลักษณะอาจเป็นก้อนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ อ่าไอ้บริสุทธิ์เนี่ยไอ้บริสุทธิ์เบอร์สี่นะครับนะครับมันจะมีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมก็ยังเช่นเดียวกันไม่มีกลิ่นแล้วก็มีรสขม หรือเราเรียกหรือเคยชินกันว่าผงขาว นะครับมักเอ่อมักเสพนะครับโดยการนำมาละลายน้ำ แล้วทำไงครับแล้วฉีดเข้าสู่ร่างกายหรือบางคนเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์นะครับเขาก็จะเอามาผสมกับบุหรี่ เอามาละลายน้ำเอามาผงเนี่ยเอามาคลุกๆกับยาเส้นในบุหรี่แล้วก็สูบ นะครับยังไม่ใช้ก็ละลายน้ำ ส่วนอาการ เมื่อเราเสพเข้าไปอาการของมันนะครับก็จะมี ปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดหลังปวดหัวรุนแรง จุกแน่นหน้าอกหายใจจะขาดอ่อนเพลียอย่างหนักหมดเรี่ยวแรงมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนทุรนทุรายบางรายอาจจะชักก็เพิ่งเคยได้ยินไหมไอ้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวครูจะพูดถึงเหมือนกันนะไอ้นมผงอะไรสักอย่างเนี้ย นะครับมีอาการม่านตาดำเอ่อหงุดหงิดฟุ้งซ่านมึนงงหายใจไม่ออกประสาทเสื่อมความจำเสื่อม นะครับ นอกจากมีอาการเหล่านี้เนี่ยมันยังมีโทษนะครับมีโทษต่อหลายๆระบบในร่างกายอย่างเช่นผิวหนัง เป็นอาการที่เส้นเลือดใต้ผิวหนังเนี่ยมันเกิดการขยายตัวมันก็จะเกิดเป็นตุ่มแดงๆเล็กๆขึ้นบริเวณผิวหนังนะครับและกระตุ้นสารในร่างกายและต่อมเหงื่อด้วยนะครับ แต่ก็นอกจากผิวหนังก็จะมีต่อลำไส้มันจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยบิดเล็กน้อย นะจะสังเกตว่าทำไมถึงบิดเพราะผู้เสพเนี่ยมีจะมีอาการท้องผูกอย่างที่บอกไป นะการหายใจจะทำให้การหายใจช้าช้ากว่าปกติ <coughs> ขออภัย <coughs> นะครับถ้าใช้ในปริมาณมากๆเนี่ยเขาถึงบอกว่าอาจจะทำให้ตายหรือหัวใจหยุดเต้นได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังจะทำลายฮอร์โมนเพศด้วยนี่ยิ่งถ้าผู้เสพเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกตินะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะทำให้ฮอร์โมนลดลง พูดง่ายๆก็คือคุณจะหมดความรู้สึกทางเพศนั่นเอง ถ้าคุณเริ่มถ้าคุณติดสารประเภทนี้นะอายุสักสามสิบเนี่ยคุณไม่มีความรู้สึกทางเพศแล้ว นะครับ และยังจะทำลายระบบภูมิคุ้มกันโรคของร่างกายอีกด้วยนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยมันมันมีประโยชน์มากเลยนะครับนะครับมันจะเป็น ตัวที่ป้องกันเราในทุกๆเรื่องถ้าเม็ดเลือดขาวหรือระบบภูมิคุ้มกันเราทำลายเนี่ยมันจะทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายนะครับก็คิดอย่างเช่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยผิวหนังเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งแปลกปลอมก็ติดเชื้ออ่าเป็นแผลผุพองเป็นเชื้อวัณโรคตับอักเสบเป็นโรคเอดส์เป็นอะไรง่ายๆเลยนะครับ เพราะการ เสพเฮโรอีนนะครับเสพเฮโรอีนเนี่ย ผู้เสพเนี่ย มักจะใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน นะครับมันจึงทำให้ ติดโรคได้ง่ายนะครับฤทธิ์ของมันออกฤทธิ์กดประสาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จัดอยู่ในประเภทยาเสพติดโทษทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษสองห้าสองสองอยู่ในประเภทที่หนึ่งก็คือชนิด ร้ายแรง นะครับศัพท์ที่ใช้ในวงการยาเสพติดบางคนอาจจะเหมือนเคยได้ยินมาแต่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันนะครับอย่างเช่นการโชกนะฮะโชกโชกเข้าไปโชกเข้าไปนะการเสพเฮโรอีนโดยวิธีฉีดเข้าสู่ร่างกายหรือทางเส้นเลือดเนี่ยนะครับ แล้วดูดเลือดออกมาใหม่เพื่อล้างคราบเฮโรอีนเนี่ยที่ยังหลงเหลือในหลอดลิ้งเนี่ยนะครับมันเรียกว่าการโชกจิ้มเข้าไปแล้วก็โชกออกมาจิ้มไปแล้วก็โชกออกมานะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอาเรามาดูสิ่งที่เรา อาจจะสับสนหรือได้ยินกันอยู่เป็นประจำหรืออาจจะมีความรู้มากกว่าครูด้วยซ้ำ นะครับก็คือ ประเภทกัญชา กัญชากับกัญชง รู้จักใช่ไหมว่ากัญชากับกัญชงเป็นอย่างไร รู้ไหม กัญชานะครับในกัญชาเนี่ยมันจะมีสารแคนนาไอแคนนาบิดิออลนะครับส่วนในกัญชงเนี่ย มันจะมีสารที่เรียกว่า เทตาไฮโดรแคนนาบิออลอาบินอลนะครับ ครูพูดผิดพูดถูกเหมือนกันครูก็จำไม่ค่อยได้นะครับ สองตัวนี้มันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะฮะลักษณะลำต้นของกัญชานะใบมันจะมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับกัญชงและกัญชา เพราะตามภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยปลูกกัญชงเพื่อนำเอาเส้นใยมาใช้ประโยชน์ ดังนั้นต้นกัญชงที่ดีจะต้องมีลำต้นสูง ใบมีขนาดเล็กในขณะที่ต้นกัญชาเนี่ยมันเป็นต้นเตี้ย นะใบต้อง มากเพราะต้องใช้ใบมาสูบนั่นเอง นะครับ กัญชงสังเกตง่ายๆนะครับ ใบของมันจะแตกแฉกออกเป็น เจ็ดถึงเก้า แฉก แต่ในขณะที่กัญชาจะมีเพียงกี่แฉก ตอบหน่อย ห้าแฉก อ่าห้าแฉกนะครับห้าแฉก นะครับกัญชงเนี่ยมันจะทำให้ลดอาการเครียด นะคุณจะเปรียบเทียบไปเลยนะสรุปง่ายๆเลยส่วนกัญชาจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว และช่วยในการนอนหลับใช่ไหมในบางประเทศนะครับในบางประเทศการใช้กัญชาเนี่ยเป็นตัวลดความเจ็บปวดในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งด้วยส่วนกัญชงใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการซึมเศร้า นะครับ ฤทธิ์ของสองอย่างนี้นะครับมันออกฤทธิ์อะไรอย่างที่บอกไปข้างต้นออกฤทธิ์ ผสมผสานใช่ไหมทั้งกระตุ้นทั้งกดทั้งหลอน มีอาการหมดเลยนะครับเมื่อเสพเข้าไปเนี่ยอารมณ์มันจะอ่อนไหวเปลี่ยนแปลงง่ายความคิดเลื่อนลอยสับสนควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม นะความจำเสื่อมกล้ามเนื้อลีบนะครับเมื่อเราเสพอย่างนี้เข้าไปมากๆนะครับ หลายคนคิดว่าการเสพกัญชาเนี่ยมันจะไม่มีโทษร้ายแรง นะแต่การศึกษาและวิจัยเนี่ยเขาบอกพบว่ากัญชาเป็นสารเสพติดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพ มากเกินกว่าที่เราคิดเช่น ทำลายสมรรถภาพร่างกายทำลายภูมิคุ้มกัน นะทำให้เกิดมะเร็งปอด ทำร้ายนะทารกในครรภ์หากเป็นผู้หญิง หรือทำลายความรู้สึกทางเพศนะทำลายทั้งสุขภาพจิตอีกด้วยเช่นเดียวกันหาก ไม่ได้รับสารนี้อย่างต่อเนื่องหรือที่เราเรียกว่าติดมันแล้วนั่นเอง นะครับยาเสพติดประเภทนี้นะฮะตามพระราชบัญญัติให้โทษปี สองห้า สองสอง เราให้โทษไว้ที่ประเภทที่ ห้านะครับประเภทที่ห้านะครับศัพท์ในเสพติดก็ที่น่าจะเคยได้ยินกันบ่อยก็อย่างเช่นผีบ้างยำบ้างหรือเรียกว่าเนื้อบ้างอะไรบ้างใช่ไหม นะครับนี่คือกัญชาและกัญชง นะครับมาดูกระท่อมบ้างอ่ากระท่อม กระท่อมเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะพบในทวีปเอเชียนะโดยเฉพาะ นะโดยเฉพาะประเทศ อินเดีย ในประเทศอินเดียและในประเทศไทยนะครับลักษณะเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางใช่ไหมไม่สูงมากนะมีแก่นนะครับมีแก่นเป็นเนื้อไม้แข็งใช้ส่วนของใบ ใบมันในการมาเสพนั่นเอง ลักษณะใบก็จะคล้ายกับใบกระดังงาหรือใบฝรั่งนะต้นมันจะค่อนข้างหนาทึบบางคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วอาจจะผ่านทีวีหรือใน รูปในอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการเสพมันก็มีวิธีการเสพได้หลายอย่างใช่ไหมคำว่าเสพก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือการนำเข้าสู่ร่างกายนั่นเอง นะครับ อย่างเช่นวิธีการเสพอย่างที่หนึ่งก็คือเคี้ยวเลย เคี้ยวใบดิบเลยนะครับบางอาจจะเคยได้ยินมาเคี้ยวใบกระท่อมเคี้ยวใบกระท่อมสมัยก่อนเนี่ยนิยมมากนะครับนิยมเคี้ยวใบกระท่อมนะครับอย่างที่สองเขาใช้ใบตากแห้งแล้วนำมาบด นะเราบดแล้วให้เป็นผงเนี่ยแล้วก็รับประทานนะครับ บดเป็นผงเลยแล้วก็รับประทานเข้าไปเลยแล้วก็ดื่มน้ำตาม นะนี่คือวิธีการเสพอย่างที่สองส่วนอย่างสุดอย่างที่สามอย่างสุดท้ายนะครับใช้ใบที่บดเป็นผง นะครับแล้วมาชงกับน้ำร้อนแบบชาจีน นี่คือวิธีการเสพของกระท่อมแต่ปัจจุบันนะฮะปัจจุบันมีหลายๆวิธีที่คุณนำมาเสพ นะครับปรับเปลี่ยนวิธีการต้มการอะไรต่างๆนั่นแหละที่เคยได้เคยได้ยินมานะครับ ก็มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยของมัน นะครับในใบกระท่อมเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งคือสารไมตาไจนินไมตาไจนินนะครับจำให้ดีที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท อ่านะครับที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทจะมีอาการเสพติดทางร่างกายแต่มันจะไม่ ไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรง นะ เมื่อเราเสพกระท่อมเข้าไปนะครับสังเกตได้ง่ายคือการทำงานเนี่ยจะไม่รู้สึกไม่รู้จักความเหน็ดความเหนื่อยเลยมันจะทนแดดทนแดดมากๆเลยจะไม่รู้สึกร้อนยิ่งเจอแดดนะยิ่งสู้แดดนะถึงแม้ผิวหนังจะไม่เกรียมแล้วเนี่ยก็ยังทำงานนะจะเริ่มมีอาการมึนงงปากแห้งนอนไม่หลับแล้วก็ท้องผูก นะครับ เมื่อเราเสพเข้าไปมากๆนะครับเสพเข้าไปหนักๆเนี่ยร่างกายก็จะทรุดโทรมนะครับมีอาการ ประสาทหลอนนะจิตใจสับสนนะครับนี่คือโทษของกระท่อมมาดูอย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้แต่ยังไม่สุดท้ายของบทนี้นะนะครับอย่างสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือโคเคน นะครับโคเคนหรือโคคาอีนนั่นเองเป็นยาเสพติดที่สกัดได้จากใบของต้นโคคา นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่นิยมลักลอบปลูกมากในแถบ อเมริกาใต้อย่างเช่นโบลิเวีย เปรู โคลัมเบียอะไรต่างๆเนี่ยคือแถบอเมริกาใต้นะครับ ในใบโคคาเนี่ยมันจะมีโคเคนอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคเคนมันก็จะแบ่งได้ออกเป็น สอง ประเภทได้ใหญ่คือโคเคนเบสและโคเคน ไฮโดรคลอไรด์นะครับ โคเคนที่พบในประเทศไทยนะจะมีอยู่สองชนิดก็คือโคเคนชนิด ผง มีลักษณะเป็นผงละเอียดสีขาวรสขมไม่มีกลิ่น นะและอย่างที่สองโคเคนรูปผลึกหรือที่เป็นก้อนนั่นเอง นะครับวิธีการเสพโคเคนนะครับก็จะมีหลายๆวิธีก็อย่างเช่นการกินเข้าไปเลย หรือการ การนัดรู้จักคำว่าการนัดเคยได้ยินยานัดอยู่นะการนัดหรือการสูดดมเข้าไปในทางจมูกนะครับโดยใช้อุปกรณ์นะครับการฉีดเข้าเส้นเลือดหรือแม้กระทั่งการสูบนะครับนี่คือวิธีการ เสพของโคเคน นะโคเคนนะครับมันออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะ นะครับมันจะมีอาการ เสพติดทางร่างกายมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราเสพเข้าไปอาจจะมีอาการไม่ใช่ทางร่างกายอย่างเดียวจะมีอาการทางจิตใจด้วยนะครับเมื่อเสพเข้าไปเนี่ยมันจะมีอาการหัวใจเต้นแรง ความดันโลหิตสูงกระวนกระวายนะครับตัวร้อนเป็นไข้นอนไม่หลับ มีอาการ ซึมเศร้านะโทษที่ได้รับนะครับโทษที่ได้รับ ผังจมูกของเราเนี่ยเมื่อเราสูดเข้าไปเยอะเนี่ยนะครับผังจมูกของเรามันจะขาดเลือด ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยมันฟอนะครับหรือมันขาดนะครับหรือมันทะลุไปเลย นะครับสมองถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงมันกระตุ้นมากเกินไปมันกระตุ้นให้ทำงานหนักเกินไปก็จะเกิดอาการชักได้นะครับ โคเคนจัดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพศสองห้าสองสองนะครับจัดอยู่ในประเภทที่สอง ครับประเภทที่สอง นะครับนี่คือลักษณะของ สารเสพติดนะครับที่กล่าวไปข้างต้น